โอเคค่ะ แล้วก็กลับ มาต่อกันนะคะ ที่ตรงนี้ quest ถึงไหนเอ่ย ถึงในวัดนะ ก็จะมีตีมอนนะคะ มีตัวหมาดาบนะ ที่มันถือดาบ แล้วก็จะมีหมาที่มัน เอ๊ะ เดี๋ยวนะ มีหมาที่มันถือหอก แล้วก็มีหมาข่วนๆ ที่มันใช้มือข่วนอะ เข้ามาตีข้างในก่อน จะมีหมาข่วนๆตัวนี้ ตรงนี้เราก็ปิดก้าขาแข็งละ เราก็ลากมันไปให้หมดเลย ทำไมดูมันช้าๆจังวันนี้ โอเคค่ะ แล้วก็ครบละ ทีนี้ก็เหลือหมาดาบอีก2ตัว เสร็จแล้วก็ ให้ เราตีหาของจาก ตัวที่มันถือหอกนะ แต่ว่าอันนี้จะอยู่ชั้นบน เข้ามาแล้วก็ เดินตรงมาทางนี้ โอเค ตัวนี้ค่ะ ตอนนี้เราเลเวล 47 แล้วนะ เราสามารถที่จะไปรับ quest ทำการ์ด 2 ได้เลยนะ SP2 ค่ะ แต่ว่าเราจะไม่ทำเพราะ ว่าขี้เกียจ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้อง กลับไปหามัลคอมมิกนะคะ เพื่อส่งของ quest นะ พอส่งของ quest เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะให้เราเนี่ย เขาก็จะให้เรากลับมาอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่เราจะไม่ save จุดไว้นะ เพราะว่าเราเพิ่งจะ save จุดไอ้เมื่อสักครู่นี้ไปที่มันอยู่ไกลๆ เพราะฉะนั้นรอบนี้เราก็สละเวลาเดินเอาซะหน่อย โอเค เราต้องเดินกลับไปที่วัดนะคะ ชั้น2ทีนี้เราก็ เดินขึ้นไปเหมือนเดิม ตรงไปที่ teleport ได้เลยนะคะ ไปที่ Wizard Tower อีกเช่นเคยนะคะ เสร็จแล้วเดินออกจาก warp มา1 warp แล้วก็ เราก็ตรงไปเลย แล้วเนี่ยเดินขึ้นไปที่ชั้น2ของในวัดได้เลยนะคะ Quest เนี่ยมันจะเขียนว่าชั้น-2นะ ให้ สังเกตดีๆนะ ดูจากใน minimap ก็ได้ค่ะว่า ชั้นที่เราอยู่ในชั้น2เนี่ยที่จริงอ่ะมันคือชั้น-1ส่วนชั้น2ชั้น-2จริงๆเนี่ยก็คือมันจะอยู่ที่ชั้น3นะ แล้วก็ดู ตาม quest ได้เลยนะคะ กด O ขึ้นมา อันเนี้ย น่าจะเป็น quest ที่แบบเขาเพิ่งปรับมาใหม่จริงๆนะ คือ ตอนแรกมันไม่ได้มี quest นี้อ่ะ ก็คือเราตามลูกศรไปได้เลยว่าเขาให้ทำอะไรนะ ในนี้ให้ตี โอ้โห ในนี้ให้ตี ไอ้พวกเนี้ย3ตัว โอเคค่ะ อ๋อ แสดงว่าไม่ได้ให้ตี บอสแล้ว โอเค เข้าใจละ ก็คือตีลูกแทน แสดงว่าตีบอสน่าจะยากไป เสร็จแล้วนะคะ ให้วาร์ปกลับไปที่ Close Mine นะ เพื่อไปคุยกับ NPC นะคะ Close Mine เนี่ยก็คือจุดที่ให้ save ทิ้งเอาไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องกลับมา quest กันต่อ เราจะต้องกลับมาตรงจุดนี้ต่อนะ ก็เลยแบบให้ save ทิ้งไว้นะคะ เพื่อจะได้ไม่ต้องแบบเดินไกลนะคะ ก็คืออยู่ตรงนี้นี่เองนะ เสร็จแล้วเนี่ย เราจะต้องเข้าไปคุยกับ NPC ที่อยู่ด้านในนะคะ ก็คือกด teleport ตัวนี้ไปได้เลย เราจะต้องเข้าไปตีตัวโม มันคือตัวอะไรก็ไม่รู้ว่าตัว เรียกไม่ถูก จะอยู่ทางด้านล่างสุด ของแมปเลยนะคะ ทางขวามือ แล้วก็ ตรงตามทางมาเลยค่ะ ตี5ตัว อ่ะโอเคเก็บของ5ชิ้น อ่ะครบแล้วนะคะเราก็เดินกลับไปได้เลยกลับไปที่ตัวเดิม ที่นี้เราขี้เกียจเดินแล้วก็วาร์ปกลับไปเลย quest ตรงนี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะเราจะไม่กลับมาเหยียบที่นี่อีกแล้วนะเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องเข้าไปที่วัดนะคะเพื่อไปคุยกับ โคเรียนสปายนะ จะอยู่ที่ชั้นแรกของในวัดเลยนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ เอ้า มาที่วิสาทาวเวอร์นะคะเสร็จแล้วก็ออกมา1วาร์ปค่ะ เข้ามาที่ชั้นแรกนะคะสังเกตตรงซ้ายมือนะ จะเป็น Secret Room ค่ะ เข้าไปข้างในนั้นได้เลย นี่จะเจอกับ NPC ตัวนี้ยืนอยู่นะคะเสร็จแล้วเนี่ยมาสนทนากับตัวนี้ค่ะ แล้วเราก็จะต้องไปลงหิน 45 กันต่อนะคะ ออกมาจากวาร์ป1วาร์ปนะคะเสร็จแล้วเนี่ย สังเกตมันจะมีหินอยู่ก็ดูตามลูกศรได้เลย เดิน ที่นี่ก็จะเป็น หมุนปุ่มนะแล้วก็วาร์ปไปอีกข้างหนึ่ง ก็จะมีทั้งหมด3ปุ่มนะคะ ดูอ่ะโอเคตรงนี้ ปุ่มแรกเสร็จแล้วก็ บนสุด2อันบน เสร็จแล้วก็วิ่งกลับมาตรงนี้ ก็ไม่ต้องรอให้เวลาหมดนะห้องนี้ตีมอนได้เลย ตรงนี้ก็จะต้องตีมอนนะ เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็จะมีบอสออกมาเอง บอสออกละ ทีนี้เราก็ขึ้นไปตีบอสข้างบนได้เลย เสร็จแล้วก็ออกวาร์ปได้เลยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้วเนี่ยเดินกลับไปคุยกับคลิฟนะคะ อยู่ที่ห้องเดิมค่ะ ทีนี้นะคะ เขาก็จะให้หินเลเวล 50 มานะคะ เพื่อที่จะลงไปแล้วเนี่ย เราจะได้ NPC เท่าที่เราจะได้ partner นะคะ เป็นคุง เป็นคลิฟนั่นเอง ไม่ใช่เป็นคุง โทษที อันนี้สามารถที่จะเปิดได้เลยนะ ไอ้อย่างนี้ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ อ๋อ นี่ไงได้ยาละ ไม่เป็นไร กดทิ้งเลย เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อน ก็ตอนนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ถ้าเป็นหินที่เอาไว้ลง partner นะ ก็ต้องปกป้อง part ตัวนี้นะคะ เหมือนเดิม ห้ามตายเด็ดขาด ถ้าตายก็คือแพ้ แล้ว partner เนี่ย ตัวนี้เนี่ยนะคะ มันจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือมันชอบที่จะเข้าไปช่วยเราตี แล้วมันก็จะตายง่ายมากๆ ในห้องนี้ก็ตีบอส ตอนนี้ก็มีเวลาอยู่ในห้อง 2 นาทีนะคะ คอย รอเวลาเอา ไม่ต้องลุกเดินไปไหน NPC ตัวนี้ก็จะกลายมาเป็น partner เป็นคู่หูของเรา แล้ว เพราะฉะนั้นเปลี่ยนตัวได้เลย เพราะว่าอีบ๊อบนี่แบบ สุดๆละ แย่มาก บอบบางมาก ในนี้นะคะ ต่อไป quest เขาให้เรากลับเมืองนะ หามิมี่ mentor นะคะ เหมือนเดิมนะ กลับไปเลย แนะนำให้ save จุดตรงนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต่อๆไปก็จะเป็น quest ที่นี่ละ แวบเข้าบ้านก่อนสักนิดนึง ลืมไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ เขาจะให้คลังมาด้วยนะคะ เรา สามารถที่จะติดตั้งตรงนี้ก็ได้นะ แต่ว่าช่องมันจะน้อยไปหน่อย รู้สึกว่าจะมีแค่ 7 ช่องเองนะ กด L ขึ้นมาค่ะ แล้วก็มันจะขึ้นตรงมินิแลนด์ ตัวนี้น่าจะมีประมาณ 7 ช่อง ถ้าเราอยากได้ช่องใหญ่ๆหน่อยก็ ไปซื้อตรง NPC สลักอะค่ะ หรือว่า จะ craft ขึ้นมาเองก็ได้นะคะ โดยการไปตีมอนนะ ก็มีคลิป ทำเอาไว้แล้วนะคะ สามารถไปหาดูได้นะ เดินก็มาที่ ตัวนี้ละ เสร็จแล้วก็ โอเค จะเป็น quest ที่ค่อนข้างเหนื่อยมากที่สุดนะคะ ต้องบอกว่าจะเหนื่อยมากๆ เพราะว่า quest นี้เนี่ยใกล้จะจบ act 1แล้ว แล้วก็เป็น quest ที่แบบ ต้องบอกว่ายังไงดีอะตีต้นไม้แสงอะเหนื่อยมากๆนะคะ เรามาที่ประตูมิติเหมือนเดิมนะคะ อีกเช่นเคย แต่รอบนี้นะคะ เราจะ warp ไปที่ Fernon Hideout กันนะคะ เพราะว่าใน quest เนี่ยบอกว่าเราจะต้องไป Spiral E นะคะ เรามาที่ตัวนี้ค่ะ Fernon Hideout เสร็จแล้วเนี่ย สังเกตนะคะ ดูตัว E นะ ให้เรา teleport อีกทีหนึ่งนะคะ เลือก teleport นะ ตัวนี้จะเป็นเหมือนเป็น teleport พิเศษอีกทีหนึ่งที่สามารถ teleport ไปตาม map ในชั้นของพวกนี้ได้นะคะ เราเลือกไปตัว E ค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยเข้ามาคุยก่อน เดินมาใน warp เสร็จนะคะ เขาก็ จะให้กลับไปคุยกับมอลคอมมิกนะคะ เพื่อที่จะถามว่าเราจะข้ามฝั่งไปทางในสี่เหลี่ยมยังไงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าเราไม่มีของตัวเนี้ย เราก็จะข้ามไปไม่ได้นะคะ ก็ต้องกลับไปคุยก่อนนะคะ ไปถาม มอลคอมมิกผู้รอบรู้นะคะ เดินกลับมาคุยแล้วเนี่ยเดี๋ยวดร.มิกนะคะ มัลคอมมิกเนี่ยเขาก็จะให้เรานะคะ ไปตาม map พวกนี้นะ ว่าเราจะต้องไปหา ของที่จะมาใช้ลงตามชั้นยังไงนะคะ ที่นี่เนี่ยค่อนข้างที่จะอำนวยความสะดวกผู้เล่นนิดนึงนะ คือ ไอ เขาวงกตเมื่อสักครู่นี้เราจะต้องหาของ quest นะที่เป็นหินสีแต่ละธาตุนะคะ เพื่อที่จะข้ามฝั่งไปลงหินในนั้นนะ คือเราไม่ต้องเดิน กลับไปกลับมานะคะ ที่นี่ก็คือเราตีมอนให้ของ quest ตรงนี้ตกนะคะ รอบแรกเนี่ยชั้นแรกมันจะเป็นธาตุแสงชั้นต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นธาตุน้ำหรือธาตุมืดหรือว่าธาตุไฟนะคะ คือเราจะต้องตีตามนั้นไปเลย ให้มันจบ quest ให้เสร็จแล้วเขาค่อยวนกลับมาลงหิน ในเขาวงกตเนี้ยนั่นแหละ ก็คือมันค่อนข้างที่จะสะดวกสบายไม่ต้องเดินกลับไปกลับมานะ ขอทิ้งตัวเอาไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาเดิน quest กันใหม่อีกทีนึง